จริงอะไรพวกเดียวกัน
ไม่ใช่
เอ้ารถผมจะชนมันผมชนมันผมชนกับมันแล้ว <laughs> มันจอดพี่มันจอด
เอาไงอะ
เร็ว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 
บรรลัยทีม
ลุงอย่าไปไหนลุงอยู่กับผมลุงอย่า
เลือดแตกเลือดแตกโอ้ไม่ตายเยอะรถผมปิวตีลังกาเลย
สวัสดีครับกลับมาแล้วนะครับกับช่อง THE BORN กับเกม Scum สำหรับ EP นี้นะครับมันจะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันกับ EP ที่แล้วเลยนะครับก็คือเป็นจังหวะที่ผมกลับมาเอารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้ครับแต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ผมไปเอารถครับแต่ประเด็นมันอยู่ตอนที่ผมขี่กลับบ้านครับแล้วเหตุการณ์จะเป็นยังไงไปรับชมกัน
อ๋อแสดงว่ามันเพื่อนที่สมัยเรียนด้วยกันอะอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าฮะมาทักแล้วผมก็นั่งทำบ้านเนี่ย
ไอ้เหี้ยใครเนี่ยไอ้เหี้ยใครเนี่ย
ศัตรูแหละศัตรูแหละพวกนั้นแหละ พวกที่เราไปตีตะกี้แหละยิงเลย
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวไม่ใช่ยิงแล้วมันจะหลุดเหรอพี่
ลอย
อ๋อลอยฟ้าเหรอลอยฟ้าจะยิงลอยฟ้าจะยิง
ลอยฟ้าเราจะหลุด
ระเบิดถนนเหลืองไม่ได้ใช่ไหมครับ
อะไรมันวุ่นวายอย่างวะได้เหี้ย
ฟอเรสสตรีมคือพื้นที่เราอยู่ใช่ไหม
อะไรพี่
ไอดีป่ะตัวเลข stream ป่ะ
อ๋อเลข stream ไอ้เหี้ยเขียนเลข stream
ขอ raid stream นะครับมันจะบุก stream พี่
<laughs> มาเลย ไอ้พวกที่เราไปเอามันเอารถมันมามันก็จะพูดอย่างนี้ให้กูขึ้นเรือให้เสร็จเลย
ไอ้นี่น่าไม่น่าใช่ที่ไปดื้อเมื่อกี้นี้ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ไง
ไม่แต่ตี้ที่พวกพี่ที่เราไปลื้อตะกี้มันมาแล้วคนนึงมันจะเข้ารถส้ม
มาแล้ว
ผมก็เลยบอกให้ย้ายของ มันจะเอกับผมอ่ะ
มาอีกแล้วนะมอไซค์ผ่านมาอีกแล้ว
พี่ผมอยากได้มอไซค์พี่ฆ่ามันอยากได้มอไซค์
ไหนพี่ไหน
มันไปทางนู้นแล้วทิศเอ็นแล้วขี่ไปนู่นแล้ว
ว่าระเบิดดักว่าบ้านไหม
ไม่ได้เลยเราเอาระเบิดดักนี่ได้ไหมระเบิดดักถนนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้
พี่เดี๋ยวผมไปนอน
ไม่ survivor เลยอ่ะ
เออไปดักมันหน่อย
เออต้องไปนอนดักคนนึงว่ะแล้วก็ยิงเล่น
ยิงยางมันนะโมขอแม่นๆนะน้อง
ยิงหัวดิไปยิงยางเขาทำไมพี่
ฮะ
ยิงหัวดิ
ยิงยางมันจะได้ไปไม่ได้
ยิงหัวมันก็ตายเลยไง
ยิงไม่โดนเลยโมเมื่อกี้
โอ้
พี่มาอีกแล้ว
ยิงดิยิงดินะโม
ยางแตกยางแตก
เอ้ยเอ้ยขี่รถตามหน่อยขี่รถตามหน่อย
เออไม่ได้ทิ้งตะกร้าเป็นคนเดียวแล้วก็บันเทิงอย่างเงี้ย
ดูดิเนี่ยเดินกระเพกอยู่
แล้วพี่อัดเข้าเต็ม2 ล้อเลย
รถอะไรรถอะไรโม
รถ SUV ตำรวจครับ
เฮ้ยเร็ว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 พี่เปิ้ลทำไมอยู่นี่อยู่พี่เปิ้ลเลยพี่เปิ้ลช้าเกิน
ไอ้เหี้ยรถมา
มีรถมามีรถมา
ผม
ตกใจหมดไอ้
เจไดวิ่งไปนู่นเลยเจไดวิ่งไปนู่นเลย
พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลมีนี้ไหมพี่มีที่ซ่อมรถไหม
ไม่มีไม่มี
รถผมจะพังแล้ว29%แล้ว
100 เมตรครับ
ใครว่าขี่ผ่านไปนู่นน่ะ
พี่เปิ้ล
อ๋อ นี่กูตกใจ
มาอีกแล้วเหรอ
กูหลอนหมดแล้วนะตอนนี้
มั่วไปหมดอ่ะตอนเนี้ย
เออ เปิดประเด็นเกินตอนนี้ตีเรา
เราไม่ตั้งใจเปิดนะ
มาแล้ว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 นโมนโมยิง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 
โอ้โห
โอ้โหวาร์ปขนาดนั้นใครจะไปยิงโดนวะนะ
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง จะยิงอะไรพวกเดียวกัน
ไม่ใช่
เอ้ารถผมจะชนมันผมชนมันผมชนกับมันแล้ว มันจอดพี่มันจอด
เอาไงอะ
เร็ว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 วิ่ง
บรรลัยทีม
ลุงอย่าไปไหนลุงอยู่กับผมลุงอย่า
เลือดแตกเลือดแตกโอ้ไม่ตายเยอะรถผมปิวตีลังกาเลย
รถมันแตกไงระเบิดเหรอ
รถมันไม่แตกแต่รถพี่ปิวเลยปิวไปไหนแล้วไม่รู้ตอนเนี้ย
แล้วมันตายปะ
ไม่ตายพี่เลือดตกไม่โดนหัว
แล้วพี่ตายปะน่ะ
ไม่ตายมันขี่หนี
เอ้า
ชนกันแล้วรถพี่อะตีลังกาขึ้นฟ้ารถพี่หายไหนไม่รู้ตอนนี้พี่เลยยิงมันแต่มันปิวไปไกลแล้วรถมันเหมือนกันนะ โอ้รอดโอ้
อยู่ตรงนี้มันเทิงจังวะ
ดีนะผมอัดวิดีโอไว้ความมันระดับ5 ดาว
จากที่นี่ที
ไอ้เหี้ยชนกันโคตรมันเลย
เอ้ยแม่งการสร้างบ้านที่เหี้ยจริง
ไอ้เหี้ยเอ้ยเลือดแตกไม่ตาย รถดำอะ
รถตำรวจปะ
รถดำรถด
ไม่ใช่ดำเหรอพี่
ำเออรถตำรวจตำรวจตำรวจมั้งไอ้เหี้ยมันชนกับพี่นะแบบมันไม่กลัวเหี้ยอะไรเลยอะ
แตก รถตำรวจยางแตกเลย
ใช่เหรอพี่มีรอยเหรอ
ไม่นั่นบอกยิงยางแตกไม่ใช่
ไม่คนละคัน
บอกยิงยางแตก
ไม่คันครับ
อ๋อ
แล้วมันก็
พี่เอารถกลับก่อนนะ
ได้ไหมพี่
เอากลับเลยพี่ หรือเราจะรอตาลีบันพี่แบบ เอารถจอดไว้แล้วพอ
ไม่ถ้าเกิดมันขี่ตรงๆแล้วมันวิ่งมาหาเราตรงแบบดักแบบตรงพี่เปิ้ลเนี่ยยิงสบายแบบพี่ยิง4 คนน่ะมันจะวิ่งตรงๆไม่รู้อะไรอ่ะ ยิงคนขับก่อนจบเลย
ไม่เมื่อกี้รถ
ระเบิดก็วางไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
ถ้าวางระเบิดได้นี่สวยเลย
เดี๋ยวผมไปก่อน
เฮ้ยน้ำโมเอาแล้วอ่ะไปแล้วอ่ะอาบน้ำนอนอีกแล้วอ่ะดูดิ
ไม่
อะไรวะ
กำแพงไอ้ที่ทำอยู่นี่คือเป็นโซนนอกถูกไหม
เป็นกำแพงนอก
อ๋อพี่จะวางเผื่อวางกับระเบิดได้เยอะใช่ไหมเนี่ย
ใช่เผื่อวางกับระเบิด
กันมาทำหอคอยปีนกระโดดข้ามด้วย
โอเคโอเคโอเค นี่ไงที่ซ่อมรถเต็มเลยโอ้ ซ่อมคุ้มไหมเนี่ย SUV ซ่อมไป
ใครเลือดใคร fame point เยอะๆบ้างอ่ะผมขอยิงหัวทีนึงเลยไอ้ยิงตัวทีนึงเลย
ยิงทำไมอ่ะ
ธนูยิง อยากลอง damage ธนูอ่ะ
ไป
ธนูหัวไม้ไอ้หัวเหล็กหัวดินหัวหิน
เพื่อ ใครมีที่รถมาซ่อมหน่อย
ไม่แรงอ่ะ
เอาธนูมานี่เดี๋ยวผมยิงให้ ธนูมานี่ผมยิงให้รู้เลย damage ตัวเองเลยมันยากตรงไหนเนี่ย
ใจเย็น เออมาไม่มี skill เหรอ
เดี๋ยวผมโยนลูกดอกเอาก็ได้
เฮ้ย
ถ้าลูกดอกนี้ ร่วง ร่วงบอกเลย แต่ธนูไม่แน่ธนูน่าจะสอง
ธนูสองเลยเหรอ
ธนูน่าจะสองถ้าโดนขา
ไหนซุปซ่อมรถ
ยิงให้กระเพกได้อยู่นะ
คนที่โควาล่านี่ใครอะพี่
ชื่อปอน
ทำไมจะไปแกล้งเขาหรือไงถามเงี้ย
ไม่กำลังงงว่าไอ้ power of pussy หรือโคอาล่าคือพี่อะไร
น้ำมูไม่ต้องรู้หรอกเป็นใครน้ำมูก็แกล้งทุกคนอยู่ดีใช่ปะ
ไงน้ำโมก็แกล้งอยู่ดี
เออเป็นใครน้ำมูก็แกล้งอยู่ดีอะ อะไรดูดิมันถือกระดูกมาแล้ว นั่นไงกูว่าแล้วไงสลบด้วยไอ้น้ำโม โอ้โหไอ้นั่นขวานกูตกด้วย
อยู่นี่พี่อยู่นี่ให้ปลาไปให้เปล่า
ยาง เสียดายลูก AK ไปเก็บน้ำไปนะโมน้ำที่บ้านไม่มีแล้วอ่ะ
น้ำเอาคนมาแล้วไงพี่สองถัง
ไหนไปชมสิ
นี่
ไหนดูผลงานหน่อย ถ้าเกิดไม่มีคำหมับเลยนะ 74U เนี่ย
นี่ให้เฟสวอเตอร์
เห็นไหมที่เด็ดไปแล้วพูดถึงมือสไนผม
ครับออกขวาหน่อยขวาหน่อย ขวา
ไหนแล้วพี่ไปฟาร์มพี่
พอมากไปกลับขึ้นกลับอีก พอ
นี่ต้องทุบเตียงแล้วต้องทุบเตียงแล้วเนี่ย
เตียงใครอะครับ
ทุบเลย บอกว่าศัตรูบุกเอา
<laughs>
ไม่ยากอะไร
สร้างบ้านขวางทางสร้างบ้าน
พี่เปิ้ลทำประตูเล็กตรงฝั่งไหนเนี่ยพี่เปิ้ล
อย่าพูดถึงประตูเล็กเลยพี่ประตูใหญ่ผมก็หาไม่เจอ
เนี่ยประตูเล็กอยู่ตรงพี่เปิ้ล พอดีเลยไอ้ประตูเล็กเนี่ยเอาไว้หลบหลังนี้พอดีเพราะตรงนี้เป็นเนินเนี่ย หลบหลังตรงนี้พอดี
คืนพวกมันไปอยู่บนเนินเนี่ยนะ
นั่นไหน
ใช่ผม
เนินนะ
เนินอ๋อบ้าน
ธงสอง
เนิน
อ๋อเนินตรงนั้นพอดีใช่ไหม
ใช่ถ้าใส่เนี่ยดีเลย
เนี่ยธงสองต้องไว้ตรงนั้นอ่ะคิดว่านะ
ตรงสองต้องไว้ตรงนั้นแหละแล้วก็ฝังระเบิดไปเราไม่ต้องไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
ธงสอง
ไม่ต้องฝังธงก็ได้ดิพี่วางระเบิดไปเลยแล้วเราไม่ต้องไปยุ่ง ใช่ไหมพูดถึงอ่ะเราไม่ต้องไปยุ่งแล้วก็วางนั้น
อ๋อพี่
ไม่ถ้าสมมติถ้าเราไม่อยู่บ้านเราจะรู้ได้ไงว่ามันขึ้นแท็บคิวอะ
ก็เอาระเบิดไปวางเลยดิ
มันขึ้นอันโนไงเราไม่รู้ว่าอยู่แถบเราแถบ
แต่มันดังตุ้มเนี่ย
เราไง ไม่สมมติว่าเราไม่อยู่บ้าน
อ๋อเราไม่อยู่บ้าน
ประเด็นคือตอนนี้มันไม่มี kill feed นะพี่
เออว่ะเฉ
มันไม่มี kill feed นะตอนเนี้ย
ย
ยังไม่มีอะไรเลย
มัน ไม่ขึ้นอโนไม่ขึ้นอะไรเลยนะตอน้เนี้ย
โอ แล้วมันเหมือนจริงไปไหนนี่ฝนตกผมไฟดับ <laughs> ไหนขอไปเช็คไปหน่อยโอ้เดี๋ยวผม เนี่ยตากฝน
ไอแช็คต้องอยู่ในรถอ่ะ เก็บมาอยู่นะ
เจ้ เจ้ ฝนตกจุดมันจะไหม้ต่อไหมเนี่ยพี่
ไม่
มันจะดับไวไป
มันจะดับไวแป๊บเดียวก็ดับ
ถ้าเกิดกลางแจ้งฝนตกอ่ะ มันจะดับไวนะ
ต้องทำไงทีนี้
ไปจุดในบ้าน
ก็ จุดในบ้านเอา
อยู่ในบ้าน
ทำในบ้านเอา
สร้างกองไฟ
แล้วไปก็ไม่บ้าน ไม่ใช่มันมีไฟไหม้บ้าน
ถ้ามันสมจริงขนาดนั้นก็
ก็ไม่ต้องเล่นแล้ว
เกมมันได้เยียอะไรเยอะมันขนาดนั้น
ใช่
A few moments later.
เฮ้ย
เอาแล้ว
โดน 3แถบคิว
พี่มอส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 เปียวปืนพี่มอสเปียวปืน ต
3แถบคิว
เซฟ
พวกไหนพี่ดูคิวมี kill feed ไหม
คิวฟีดขึ้น3แถบคิว
เปียวปืนพี่เปียวปืนแก้ผ้าแก้ผ้าไปสองคนเลยเดี๋ยวผมคมให้
<chuckles> ไม่ขับพี่แล้วโดนอะ
โอ้ยถ้างั้นสามคนนี้ไม่ธรรมดาแล้ว นี่รูดแม่งยันของยันนู่นเลย
ผมว่ามันน่าจะขับรถตัดพุ่มอะใกล้ๆบ้านเราแล้วโดนระเบิดอะ
ต้องมันจะมาสืบข่าวหรือเปล่าหรือจะมาตีเนี่ย
ให้ผมเดินทางกลับเลยไหมพี่
มา
อืมโอเคงั้นฟาร์มต่อ
ไหนครับพี่เปิ้ล
ไม่รู้
ได้ของไหมได้ของไหม
ยังไม่เห็นศพยังไม่เห็นศพ เดี๋ยวเหนื่อย
ปืนพกกับปืนพกเก่าๆนี่เอาไหมครับ
ไม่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 
นี่พี่วางไว้ตรงชายป่าตรงนี้ ตรงนี้ลูกนึงไม่มี
นี่ไงนี่ศพ
กูให้หมดกูหมดดูหัวด้วยดูหัวด้วยอยากรู้คน
ไม่ทันหรอกไม่ทันฉันหรอก
คิดว่ากูเป็นลูกไก่ในกำมือให้พวกมึงมายิงเล่นเหรอ
อืม
โอ้ย
negative น้องอาร์ต
เฮ้ยมันยิง
เฮ้ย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 
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้วิ่งมาหาผมไม่ได้
โอ้โหพี่เปิ้ลเอาปืนไปยัง
ผม
เอามาแล้ว
โอเค
วิ่งออกมาพี่วิ่งออกมา
แต่ผมแตกว่ะ
ไม่เป็นไรวิ่งออกมา เอาปืนมานั้นก่อน
พี่ได้ปืนแค่กระบอกเดียวนะ
รอมันมาใกล้บ้านค่อยนั้นค่อยไปเก็บใหม่ไม่เป็นไรพี่ออกมาเลยพี่ผมคบพี่ได้
เดี๋ยวแป๊บนะแป๊บนะ พี่เปลี่ยนมุมมองก่อน
พวกไหนพวกนักอาร์ตเหรอ
น้องอาร์ต จำชื่อว่าน้องอาร์ตไอ อะไรวะ
ไอ้นี่ไงที่ประกาศนะ
ใช่ที่ประกาศ
จากบ้านแตก2 โลมา
เนี่ยอยากแตก
จำชื่อไม่ได้จำได้แต่น้องอาร์ต
เนาะแล้วพี่เปิ้ลทำอะไรอยู่พี่เปิ้ลดักมันเหรอ
พี่ซุ่มใช่
พี่ซุ่มตรงไหนในป่าเหมือนเดิมเหรอ
ในหินเนี่ยหลังหินเนี่ย
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะ อ่า
ไปเลยไปเลยพี่ครับไปเลยไปเลยไปเลยเอาใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวผมจะตัวเปล่าไปเอาปืนอีกรอบนึง
ใช่ใช่เปิดจุดไปในตัวพี่
ตัวเปล่ามา
เดี๋ยวผมจะตัวเปล่าอีกรอบนึงนะ
นโมมาเลยนโมเราจะเอาปืนมัน
นโมมาเลย
โอเคพี่
เราจะเอาปืนมัน
ผมกำลังเดินทางไปนะ
มึงไม่รู้ซะแล้วว่ากูหิวของแค่ไหน
<laughs> อยู่เฉยก็ปืนมาเสิร์ฟชอบไม่ชอบไปฟาร์มใช่ไหม
คำพูดมันควรดูเท่กว่านี้สิพี่
<laughs>
มันน่าจะล็อกศพมันอยู่
อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวิ่งเปิดจุดให้
ไว้หน่อยครับไว้หน่อยเดี๋ยวเผื่อมันจะเกิด sector แล้ววิ่งมา
แป๊บนึงนะแล้วตัวผมยังหนักเลย
วิ่งนอนวิ่งนอนมา
ปืนฮันเตอร์พี่สนใจไหม
<laughs>
ตีแล้วดึกแล้วก็ไม่มีใครมาเนาะ
3 ทุ่มพี่ที่เราอ่ะ
ถ้างั้นทั่วไปที่แชททั่วไปได้ไหมบอกว่าบ้านโดน raid
เออต้องเรียกร้องหน่อยใช่ไหม
ต้องเรียกร้องหน่อยแล้วบ้านโดน raid
บ้านโดน แย่ดีกว่า <laughs>
เฮ้ยเตียงใครวะเนี่ย
ทำลายเลยพี่อาจจะเป็นเตียงเราแต่ทำลายไปเลยช่างมัน บ้านโดนแล้วกัน
Search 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 search
ป่าผมวิ่งเก็บปืนมันก่อนวิ่งปืนมันก่อน
เอาวิ่งเก็บปืน
พี่โยกมากองไว้ตรงพี่เปิ้ลกันนะพี่
เฮ้ยโยกไปเลยโยกไปเลยโยกไปเลยวิ่งวิ่งวิ่งยาวๆเลยเดี๋ยวพี่ ดูตรงนี้เผื่อมันมา search ศพมันพี่จะได้ยิงนะ
เอ้ยสไนแต่งเต็ม กล้อง M82
มากอง มากองหลัง
รัว
มากองหลังผมไว้พี่มากองหลังผมไว้ผมชอบพวกเอาสไนมา <laughs> เก่งจริงมึงก็คานออกมาดิมาดักต้นไม้มาดักพุ่มดิกวาดไปหมดแล้ว
เอ้ยเหนื่อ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 ย
<laughs> พักไว้พักไว้
นอนไปก่อนนอนไปก่อนนอนไปก่อน
บ้านพี่บอลโดนเหรอครับ
ไม่โดนหรอกครับเรียกเพื่อนมาช่วยเก็บของเฉยๆ <laughs> หลอกหลอกเพื่อนก่อน
คนน้องอาร์ตเนี่ยมาแย่
พวกน้องอาร์ตนี่ตี้ไหนนะ
อ๋อน้องอาร์ตี้นั่นไงครับตี้โบสถ์นะครับมันมาเล่นมันมาใหญ่บ้านผมเหมือนกันนะเมื่อวานวันแรกเลย
อ๋อเหงาใช่ไหมได้ถ้าเกิดมึงไม่ซื้อกำแพงนะพวกมึงนะมึงโดน
เฮ้ย เนี่ยชาโมซิน บรรณาการละไปเดี๋ยววิ่งรอบหนึ่งเดี๋ยว มันจะรูดปืนที่หมดเลย
รอบนึง
เฮ้ยสวยพี่ สวยสวยโอ้ย
เดี๋ยวนะพี่แล้วทำไมมันแท็บคิวพร้อมกัน3ตัวมันมีอะไรมัน
มันเดินพร้อมกันไงมันเดินพร้อมกันไง
อ๋อ
อ่าใช่ใช่เดินพร้อมกัน
ฮะ
ไม่เห็นรถหรือว่ารถมันไหลวะ
ต้องเดินดันออกไปพี่เดี๋ยวมีคนโคบอยู่นี่
ครบอยู่
พี่กราฟถอดเสื้อพี่
ฮะ โอ้โหพี่แก้ผ้าวิ่งแต่ไหนแต่ไรแล้วไอ้หนู
งั้นวิ่งเลย
หาของไม่รู้เหรอหิวของขนาดไหน
ยังวิ่งปรีเลยแหละตอนนี้วิ่งปรี
บ้านโบสถ์เฮ้ย ไม่เป็นไรพี่พวกมันเชื่อไหมพวกมันไม่ได้กล่าวเลยพี่มันกะมายิงแรกเห็นไหมมันเอาไปดูปืนเอามาดิ ปืน100%อ๋อซ่อมมาใช่ไหม
เนกาทีฟน้องอาร์ตเออสองคนนี้เนกาทีฟน้องอาร์ต
ปืน100%เหรอเดี๋ยวขอดูกล้องดิ กล้อง89โอเคซ่อมปืนมา พี่ก้าผ่าระเบิดมือพี่แล้วโยนไปมันอยู่ในแถวต้นไม้แหละโดนแน่นอน
มันยิงพี่มันยิงพี่
พี่เปิ้ลวิ่งออกมาได้ไหมวิ่งมาหาผมวิ่งมาหาผม
ไม่ได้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  อาคาชินยิงพี่เร็ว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 มันมากู้ศพแล้ว
โอ้พี่ไปจุดที่ผมโคไม่ได้อะ
แต่ปืนยาวมันไม่มีนะอ๋อเออมันกู้ศพพี่เปิ้ลนี่หว่า
พี่ยิงได้ตัวนึง
พี่ยังไม่มีระเบิดมืออ่ะมีแค่ระเบิดควัน
เอาแฟดก็ได้พี่ อะไรก็ได้ให้มันตกใจอะเอาหินปาอะไรก็ได้เอาหินปาให้หัวให้มันล้มอะ
เนี่ย พี่เป็นระเบิดไหมเนี่ย
พี่เหลือพี่เหลือ
ผมอยากไปบูแล้วผมทิ้งสไนก่อนแล้วกันผมไปช่วย
เออใจเย็นใจเย็นไม่ต้องก็ได้เพราะว่าปืนที่ผมรูดมามีแค่ปืนสั้นแล้วนะกับลูกสไน
โอ้
มันไม่มีปืนเลยนะ
ย
ไม่ต้องห่วงพี่สไนโนวันอีกนานกว่าจะเสร็จวิ่งวิ่งอยู่แผลฉีก
<laughs> สไนโนวันวะ ไม่เกิดผมดันไปทีเดียวชนะก็จบไงพี่ปืนสไนก็อยู่นี่ไง
เฮ้ยอาคาชินตายนี่หว่ามันไม่เหลือตัวแล้วทั้งนั้นอ่ะมันไม่เหลือตัวแล้ว
ตายตายพี่ยิง สองตัวสองตัวมันมีอีกตัวหนึ่ง ชื่อบังอัดบังอุดเหี้ยอะไรเนี่ย
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยพี่เจอตัวส้ม
พี่
มันมาของ
น่าจะพวกนั้นแหละมั้งนโมน่าจะพวกนั้นมันแรนดอมเกิดมาเจอ จัดการเลยแล้วจะเรื่องชื่อ
พี่เจอแล้ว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 หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่วิ่งโล่งๆเลย
เอาเลยเอาเลย พี่มอสได้ปืนยังพี่มอสเอ้ยพี่ครับ
ไม่มีปืนไม่ได้ปืน
ปืนมันอ่ะพี่ปืนมันอ่ะ
วิ่งกลับแล้วกูไม่เห็นไม่มีเลย
มันวิ่ง
นี่ในพุ่มเนี่ยในพุ่มเนี่ย
พี่ผมยิงไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องอาร์ต
มันชุดส้มไปเลยนะพี่
มัน sector เกิดยังไง
วิ่ง วิ่งไปทางบ้านเฮ้ยเดี๋ยวนะ
เนกาทีฟ
เมื่อกี้เสียงปืนทะลุหรืออะไรพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย ช่วยหน่อยครับ
มาเดี๋ยวผมแทงให้เดี๋ยวผมแทงให้เอาไปไปไปเลยไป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 เดี๋ยวแทงให้ไปไปไป
ได้ได้ได้แล้วตั้งหลักได้แล้ว
โอเค คราวนี้มาช่วยผมด้วยมาช่วยผมด้วย
ไม่ไปยิงกันที่โลกขนาดนั้นพี่
ซอมบี้ไล่พี่เปิ้ลอยู่เนี่ยก็เลยมาแทงให้เนี่ย
แล้วศพมันอยู่ไหนพี่ศพมันอยู่ไหนบ้าง
เล่นหน่อยเล่นหน่อย อยู่ในเนี้ยอยู่ในเนี้ย
โอเค
โอ้โหแม่งเอ้ย
ใจเย็นใจเย็น เราได้ของเราได้ของจำไว้
ซอมบี้อะดิ เฮ้ยเนี่ยมันอยู่ในป่าเนี่ยเหรอรถมันอะ
เห็นรถไปแล้วใช่ไหม
ยังแต่ว่าน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
อย่างว่าศพมันนี่ใช่ไหมเนี่ยเคมคิวกูเคมอย่างเดียว ชีวิตมันอยู่การเคม
โอ้ยกระสุน AK 2 แม็ก มันต้องอย่างนี้ดิวะถูกใจกูอ่ะพวกมึงเนี่ย
แผลฉีกก็ฉีกเลยนะ
พี่เปิ้ลผมต้องพันแผลแล้วนะผมขอพันแผลก่อน
เออพันเลยพันเลยพันเลย
น้อง
อันนี้กระเป๋าพี่ป่ะเนี่ยมันมีชุดซ่อมไข่ด้วยเนี่ย
ใช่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 
ตรงนี้เราวางธงไว้หมด
เฮ้ยพี่เหนื่อยป่ะบอล
ตรงนี้เราวางธงไว้หมดแล้วใช่ไหมพี่
วางไว้แล้ววางไว้แล้วพี่เหนื่อยป่ะ
โอเคพี่กราฟต้องมาเอาแก้ปืนให้ผมพี่ปืนผมบัก ต้องถอด scope ให้ผม
กราฟกราฟกราฟ กราฟเหนื่อยไหมบอลเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่ผมต้องถอด scope พี่ผมเล่นไม่ได้
มาเอาปืนเข้าบ้านหน่อยพี่มี3กระบอกพี่ไม่ไหวพี่จะตายพี่จะตายแล้วต้องเอาปืนเข้าบ้านก่อน
พี่กราฟแกะเก็บปืนให้ผมพี่กราฟเดี๋ยวนี้แกะปืนให้ผมแกะปืนให้ผมแต่ผมไปครบ เอาแกะดอทออกนะ ไหน
เอาปืนไปเอาปืนไป
ผมจะ
เอาแกะ
ไปเราเข้าบ้านก่อนก็ได้ไป
ไปถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน พี่เหนื่อยมาก
เอาปืนหมดแล้วใช่ไหมปืนหมดแล้วใช่ไหม
ปืนหมดแล้ว
พี่ครับ
วันถือปืนวันถือปืน
พี่ปืนอันนี้ไปถือพี่ปืนนี้ไปถือ
พี่มี M16 แล้ว
ไม่ให้พี่กราฟพี่ เดี๋ยวได้มีปืนใช้บั๊กเหมือนเดิมอ่ะพี่ พี่อย่าเดินผ่านผมนะผมร้อน
มันเหลืออีกตัวหนึ่งนะมันมา4ตัว
พี่ผมอยากได้รถมันพี่
เดี๋ยวก่อนดิ
ใจเย็น
ใจเย็นดิเอาปืนไปเก็บก่อนปืนไปเก็บก่อน
ผมเอาปืนไปเก็บก่อน
นี่เนี่ยนี่กระเป๋ามันอยู่นี่นะกระเป๋ามันอยู่นี่นะ
ชัวร์
ผมเอาของมาหมดแล้วนะแล้วแต่กระเป๋าเอามาหน่อยเอามาหน่อย เอา ศพพี่กาไปไหนเนี่ย กระสุนเอ็ม
เลือดพี่เหลือ4แล้วเฮ้ยพี่ไม่ไหวแล้วว่ะมาเอาของเลย
พี่กราฟ เอาพี่กราฟเอาของพี่
เฮ้ยพี่นี่ใครเนี่ย
ยิงเลยนะโม
ยิงไม่โดนนะดิพี่
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ตัว
ยิงกันตรงไหนวะ
โคเคนแจมอยู่ตรงหอเสา
สะ
อยู่ไหน
ไฟฟ้าครับ แล้ว ซอมบี้
พี่ตายพี่ตายแล้ว
เอาไง
ซอมบี้
ให้ผมทำไงให้ผม search พี่ไหม
search เลย search เลย search เลยเคมคิว search เลย
มันไปทางไอ้เล้าอันนี้ด้านหน้านะครับเล้าไก่เล้าอะไรวะเล้า
โอเค
โอเคโอเคโอเคนะโมนะโมป่วนไว้เดี๋ยวพี่เอาปืนพี่
ไก่
เป็นนี้ก่อน
ตัวเปล่ามันเป็นตัวเปล่านะพี่
วู้ฮู้เรากลับมาแล้วพี่เรากลับมาแล้ว
กูได้ปืนเล่นแล้ว แต่หาแค่กระสุน
สำหรับท่านผู้ชมที่อาจจะงงๆนะครับว่าผมดีใจเรื่องอะไรนะครับ ก็คือตอนเมื่อคืนวานนะครับ ก็คือผมไม่ได้อัดคลิปไปนะครับ น้องได้เอารถไปติดประตูครับ ก็คือขี่ไปแล้วมีคนปิดประตูใส่รถนะครับ แกล้งกัน แล้วรถระเบิดครับ แล้วในรถนี่ก็คือเป็นรถเก็บปืนทั้งหมดเลยครับของตี้พวกผม ซึ่งตอนนี้คือพวกผมไม่เหลืออะไรครับ เหลือแค่ปืนติดตัวคนละกระบอกก็คือไม่มีเซตสำรองแล้ว และด้วยเหตุการณ์นี้ครับทำให้ผมกลับฟื้นตัวมาเลยครับ
โดน เรียกว่าได้ของแล้วกัน
มันออกมายัง กราฟฟื้นแล้วใช่ไหม ดันไปทางทิศรถมันหน่อย
เดี๋ยวเอาปืนมาเก็บก่อนเนี่ยผม
นโม เจอมันยังเนี่ย
ด้วยเนี่ย
ยังพี่มันไปทางเล้าไก่อะ
ล็อกไก่ไหนวะ
เล้าไก่ก็นู่นนะพี่ ทิศเหนือ
อ๋อพี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
เห็นตัวแล้วเหรอครับ
อยู่ไหนวะพี่
โอ้ มันใหญ่อะไรกันเยอะเนี่ย
ตายไหม
ตายน้องอาร์ต
โอเค
น้องอาร์ตตายหรือพี่ตาย
จบที่
น้องอาร์ตตาย
โอเคงั้นก็แสดงว่าไม่มีชุดเล่นแล้ว
มันไม่สร้างเตียงมันเหยียบระเบิด